ทุกคน เบาบับเบาบับ นี่ฮะ เราปั่นออกจาก บ้านรวยสุขรีสอร์ทนะฮะทุกคน บรรยากาศตอนเย็นนะฮะเสียงจักจั่นมาแล้ว นะครับเราต้องปั่นสำรวจว่าเวลาชาวโลกเนี่ย มาพักที่นี่จะได้เป็นบรรยากาศแบบ โอ้โหยังกับอยู่ต่างประเทศนะอย่างไปนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเขาจะมีที่พักแบบธรรมชาติแบบนี้เยอะอยู่นะ ในเมืองก็ส่วนในเมืองแต่นี่ออกมาสะดวกมากใครอยากได้บรรยากาศสงบส่วนตัวโรแมนติกก็มาที่นี่ได้ เลี้ยวซ้ายเรายังไม่เคยเลี้ยวซ้ายไปสักทีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะแต่เราจะเลี้ยวขวาให้ดู แต่มีคนบอกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้ก็จะไป หมู่บ้านแบบดินสอพองอะไรประมาณนี้ นะฮะเพราะที่นี่ทะเลชุบศรทะเลสาบชุบศรเนี่ยเขาจะเป็นแหล่งนะฮะผลิต เยอะอันดับหนึ่งของประเทศเลยก็คือเป็นแหล่งดินสอพองเลยทุกคนคำขวัญประจำจังหวัดของลพบุรีก็หนึ่งในนั้นก็คือมีท่อนหนึ่งบอกว่าแหล่งดินสอพองใช่ไหม ได้ยินเสียงจักจั่นไหมทุกคน นี่ครับบรรยากาศธรรมชาติมาก สงบส่วนตัว ปลอดภัยไฟสว่างถึงกันหมด ออกไปก็ของกินเยอะทุกคน นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดมีรถขับใครเอารถมาด้วยก็จะแบบขับไม่นานก็จะถึงนู่นถึงนี่ฮะนี่ต้นยูคาลิปตัส นี่นะคะสวนละมุด ละมุดเนี่ย ไม่ใช่มะมุดนะฮะถ้ามะมุดนี่เป็นเหมือนกับส้มประเภทหนึ่งของภาคใต้เข้าไว้กินสดก็ได้แกงก็ได้นะฮะเอาผลดิบๆมาแกง ลูกมุดเขาเรียกลูกมุด เอามาแกงแบบภาคใต้อะครับ เขาเรียกมะมุดนะฮะเหมือนมะม่วงอะฮะ ตระกูลเดียวกับมะม่วง อ๋อนี่ไงศรีรัญญาหมู่บ้านนี้เหรอ นะครับเดี๋ยวเราปั่น อีกนิดเดียวก็จะถึงถนนใหญ่นะฮะถนนพหลโยธินซึ่งไปโคกที่ไหนนะเขาเรียกโคกสำโรง แล้วก็เลี้ยวขวาตรงด้านนอกกันนะครับถนนใหญ่ก็จะไปเข้าเมืองลพบุรี นะครับไป สระแก้วไปอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์ได้ทุกคน อันนี้ทุ่งหญ้าแพรรี่ที่เมื่อเช้าเราถ่ายจำได้ไหม เรามาดูกันข้างนอกก็จะมีตลาดขายของเล็กๆน้อยๆน้ำเต้าหู้อะไรประมาณนี้ นะครับ นี้ทางเข้าวัดหนองบัววัดพระบาทน้ำพุทุกคนเคยได้ยินใช่ไหม นิยามค่ำคืนตรงถนนพหลโยธินนะตรงฝั่งทะเลสาบชุบศรฝั่งนี้ทุกคน นะฮะก็จะมี ร้านรวงนะครับ ยามค่ำคืนนะฮะ นี่ฮะ เราปั่นจักรยานออกมานะฮะขออนุญาตเอาจักรยานปั่นมาจะได้ประหยัดเวลานิดนึงทุกคน เหมือนกับเวลาเราไป อยุธยาบางรีสอร์ทเขาก็จะมีจักรยานให้กับนักท่องเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะจะได้ปั่นจะเป็นจุดแข็ง ให้นักท่องเที่ยวได้ฝรั่งเขาชอบนะได้ปั่นชมเมืองหรือว่า บริการฟรีหรือว่าจะคิดเป็นรายวันก็ได้นะบางที่ก็ฟรีไปเลยฮะแล้วแต่ สะดวกนะครับทุกคน นะฮะ เพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนเขา ไม่ชอบขับรถ นะฮะโอ้ยเดี๋ยวฝนจะตกหรือเปล่าดูท่าทางลมจะแรงนะครับทุกคนลพบุรี วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองลือเรื่องดินสอพองแล้วไงต่อ ป่าสักชลสิทธิ์แล้วไงต่อ คำขวัญตรงเอ่อลพบุรีจะจำยากหน่อยนะทุกคน นะฮะแต่ถ้าเป็นลำปางจะจำง่ายใช่ไหม เมืองลำปางก็จะบอกว่า รถม้าลือลั่น ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นอะไรประมาณเนี้ย จะสัมผัสกันแล้วก็ เครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกลฝึกช้างใช้ลือโลกเห็นไหมเขาจะแบบสัมผัสกันชัดเจนนะฮะนี่พระที่นั่งเย็นนะฮะเราเข้าซอยอย่างนี้ทุกคน นะครับ สบายสบาย ทันเวลาเรามาที่แบบนี้ต้องทำออนไลน์ทำหลักสูตรทำอะไรไปไลฟ์สดนะฮะบอกต่อให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน การประชาสัมพันธ์บอกต่อเป็นสิ่งที่ดีร้านต่างๆบางทีบอกว่าทำไมไม่ไปร้านนั้นร้านนี้ล่ะร้านนี้เขาดังร้านนั้นเขาดีร้านนั้นคันแล่นมาร้านนั้นคันรุดมา ก็เลยบอกว่าอืม เหรอต้องตามรอยเขาขนาดนั้นเพราะอะไรรู้ไหมเราติดต่อไปบางร้านเขาก็ไม่ได้สนใจเราไงแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เหมาะที่เราจะต้องไปถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเราไปเอง โดยไม่บอกเขาอะเขาก็ต้องต้อนรับอยู่แล้วเพราะเขาอยาก เขาอยากได้เงินจากลูกค้าถูกปะ แต่ถ้าเราติดต่อไปเราบอกว่าเอาไปขอถ่ายได้ไหม จะประชาสัมพันธ์ให้อย่างเงี้ย เขาก็จะต้องขอดูช่อง YouTube ไง แต่แต่บางคนเนี่ยน้ำใจยิ่งใหญ่เขาไม่ขอดูเขาบอกมาเลยนะฮะ เขาก็เหมือนกับ เป็นคนดีจริงๆอ่ะเขาไม่ต้องมาเช็คว่าอ๋อมีช่องไม่มีช่องเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะฮะทุกคน มันก็ต้องแบบอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะไว้ใจใช่ไหมฮะแค่ไป แค่ไป ร้านอย่างเงี้ยถ้ามันจะมีมิจฉาชีพก็ถือว่าทำบุญไปเถอะถูกไหม บางคนเขา ไม่มานั่งเช็คขนาดนั้นไม่มีความสุขเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้เกินทุกคนห่วงใยมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปอย่างที่หลายๆที่รีสอร์ทที่เราไปโรงแรมระดับแบบ big big สิบดาวห้าดาวอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบมาเลยค่ะ เขามีน้ำใจไมตรีโดยที่ เขา ไม่มานั่งคิดเยอะ เหมือนกับเขามีการรวยน้ำใจรวยทรัพย์สมบัติโภคภัณฑ์ของเขาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยความเป็นมงคลของเขาก็ ชาวโลกต้องสนับสนุนประมาณนี้ถูกไหมครับทุกคนนี่ฮะเรากำลังกลับบ้านนะฮะ อย่างบางร้านเราติดต่อไปบางโรงแรมติดต่อไปก็บางทีก็ ไม่ได้รับความร่วมมือก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ อย่ามองว่า เป็นช่อง YouTube แล้วเนี่ยจะได้ง่ายฉะนั้นเอามาทำเป็นหนังได้นะพบรัก ทำมาเขียนให้มันเป็นเติมเสริมสีสันดราม่าสนุกสนานผิดหวังสมหวังได้เห็นน้ำใจไมตรีความงดงาม ของคนไทย เอาอย่างเช่นที่รีสอร์ทที่เรา เนี่ยฮะ พักอยู่บ้าน รวยสุขเนี่ยนะฮะ ทุกคนต้องมาเพราะของเขาดีจริงฮะเป็นหลังๆเลย บ้านนะฮะรีสอร์ท นี่หมาหมาจะน่ารักมากบ้านนี้ ว่าไงลูกหมา หมาหนุ่มน้อยน่ารักนะฮะ อย่างหมาบูลด็อกที่วันนี้มีข่าวอ่ะดูทีวีที่โรงแรมบ้านสวยรวยสุขเนี่ย เขากัด คนล้มลงไปมันก็งับแขนไม่ปล่อยด้วยนะอันนี้อันตรายมาก อย่าไว้ใจนะฮะบางทีเราเห็นหมาอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยมืดไหม จะมีไฟอยู่ตลอดทางนะครับทุกคน อ่า ใกล้จะถึงแล้วครับทุกคนฉะนั้นถึงบอกว่าช่องนี้เป็นช่องง่ายๆทำแบบง่ายๆไม่ได้เป็นธุรกิจใดๆแต่เราจะเห็นความดีงามว่าต่อไปนี้เวลาใครมาเที่ยวลพบุรีมาพักที่นี่นะมานอนที่เอ่อโรงแรมนี้นะเนี่ยก็จะบอกเอาไว้นะฮะไปเชียงใหม่จะไปพักที่ไหนอย่างเงี้ยเพราะว่า โรงแรมเป็นร้อยๆพันๆที่ถูกไหม เขาก็พร้อมที่จะต้อนรับเราทุกที่เพราะว่าเราเอาเงินไปให้เขาไงแต่จะมีสักกี่ที่ ที่เขาแบบมีความจริงใจกับเราโดยที่แม้ถูกแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ลูกค้าของเขาเราเป็นแค่อาจจะยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รังเกียจถูกไหมฮะ เราก็บอกต่อสิ่งดีๆนี่คือความงดงามที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับยังไปเชียงใหม่ก็ต้องไปพักที่ไหนก็จะอยู่ในช่องที่ไปกินที่ไหน ร้านเล็กๆเราก็ ผ่านแต่มีความงดงามเราก็จะบอกต่อ นะครับ ร้านยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าเขาไม่รังเกียจ ในช่องของเราก็มีโฆษณาเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับหกเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วนะครับทุกคนก็จะแคปเอาไว้ถ้าเกิดว่าเข้าไปเห็นพอดี ปกติก็จะไม่เช็คก็จะลงโพสต์ไปบางคลิปก็เอามา repost ใหม่ นะครับบางคลิปก็ ต้องลบเพราะว่าไม่นั้นไม่มีพื้นที่จะถ่ายในมือถือ เนี่ยบรรยากาศแบบเย็นสบายพระจันทร์เสี้ยวครับทุกคน พระจันทร์เสี้ยวโอเคนะครับสำหรับนี่ชอบต้นยูคาลิปตัสตรงนี้ จะมืดหน่อยนะฮะ หมาน่ารักมากเลย นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ ความเขาเรียกว่าความงดงามที่ ได้ทำให้มีวันนี้นะครับนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกคน อย่าลืมมาเที่ยวลพบุรีเยอะๆนะครับ